อเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นพระโอรสของพระเจ้าฟิลิปที่2แห่งมาซิโดเนีย กับพระนางโอลิมเปียส พระองค์เป็นศิษย์ของอริสโตเติล ผู้เป็นมหานักปราชญ์แห่งโลกตะวันตก เมื่อยังทรงพระเยาว์พระองค์สามารถปราบพยศม้าสีดำตัวหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถปราบได้ทำให้พระเจ้าฟิลิปที่2ทรงอุทานมาว่า มาซิโดเนียเล็กเกินไปสำหรับเจ้า และทรงซื้อม้าตัวนี้ให้แก่พระองค์ พระองค์ตั้งชื่อม้าตัวนี้ว่า บูเซฟาลัส ซึ่งต่อมาบูเซฟาลัสเป็นม้าคู่พระทัยของพระองค์และทรงใช้ทำศึกเสมอมา เมื่อพระเจ้าฟิลิปที่2ถูกลอบปลงพระชนม์เหล่าทหารในกองทัพจึงสนับสนุนให้พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ซึ่งในขณะนั้นมีอายุเพียง 20 ปีขึ้นครองราชบัลลังก์เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของมาซิโดเนีย หลังการขึ้นครองราชย์อเล็กซานเดอร์ได้แผ่ขยายอาณาเขตของอาณาจักรมาซิโดเนียไปอย่างมาก โดยอเล็กซานเดอร์ได้ใช้เวลาประมาณ 10 ปีในการตีได้ทั้งจักรวรรดิเปอร์เซีย อาณาจักรบาบิโลนและดินแดนบางส่วนที่ประเทศอินเดียในปัจจุบัน ต้นเดือนตุลาคมปีที่ 331 ก่อนคริสตกาล พระองค์ยาตราทัพสู่อาณาจักรเปอร์เซียเพื่อท้ารบกับกษัตริย์ดาริอุสที่ 3 แห่งเปอร์เซีย ที่เชื่อว่าเป็นผู้จ้างคนลอบสังหารพระเจ้าฟิลิปที่ 2 พระบิดาของพระองค์ ทัพทั้งสองเผชิญหน้ากัน ที่กัวกาเมลา โดยที่กองทัพของอเล็กซานเดอร์มีนักรบเพียง 20,000 คน ขณะที่กองทัพเปอร์เซียมีนับแสน แต่ด้วยความกล้าหาญของทหารมาซิโดเนียทุกคนกับการวางแผนการรบที่ชาญฉลาดของอเล็กซานเดอร์ ทำให้พระองค์ได้รับชัยชนะแม้จะสูญเสียเป็นจำนวนมากก็ตาม ในการรบครั้งนี้นับเป็นการรบที่มีชื่อของอเล็กซานเดอร์ เนื่องจากพระองค์ทรงควบม้าคู่ใจบูเซฟารัส บุกเดี่ยวฝ่ากองป้องกันของทหารเปอร์เซียขว้างหอกใส่กษัตริย์ดาริอุสทำให้กษัตริย์ดาริอุสตกพระทัยและหลบหนีขึ้นเขาไปในที่สุด ผลจากการรบครั้งนี้ทำให้อเล็กซานเดอร์ได้เข้าสู่นครเปอร์ซิโปลิส ศูนย์กลางของอาณาจักรเปอร์เซีย และได้เป็นพระราชาแห่งเอเชีย ในการรบครั้งสุดท้ายของอเล็กซานเดอร์เมื่อพระองค์ยกกองทัพเข้ามาทางเหนือของอินเดีย โดยเข้าสู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุตีกรุงตักศิลาในแคว้นคันธาระแตกแล้วบุกตะลุยลงมาสู่เมืองนิเกียแคว้นปัญจาบในพระเจ้าโปลัสหรือพระเจ้าปาวละ พระเจ้าปาวละเป็นผู้เข้มแข็งในการรบซึ่งมีพระสมญานามว่า สิงห์แห่งปัญจาบ ได้รับแจ้งข่าวกับบรรดามหาราชาแห่งอินเดียว่ามีข้าศึกชาวตะวันตกผมบลอนตาสีฟ้า ยกทัพข้ามภูเขาฮินดูกูดเข้ามา ฝ่ายอินเดียระดมกำลังพลทหารราบ 40,000 ทหารม้า 4,000 รถศึกอีก 500 และกองทัพช้างมหึมาจำนวน 500 เชือกรอรับทัพอยู่ กองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชกับกองทัพฝ่ายอินเดียโดยมีพระเจ้าปาวละเป็นแม่ทัพได้ปะทะกันที่ฝั่งแม่น้ำวิตสะ อันเป็นสาขาของแม่น้ำสินธุ กำลังพลจำนวน 17,000 คนของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้ข้ามแม่น้ำสำเร็จโดยอาศัยธรรมชาติช่วย แต่ทหารม้าของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ไม่เคยสู้รบกับช้าง จึงบังเกิดความแตกแยกตื่นอลหม่านขึ้น ทหารหอกนับหมื่นของพระองค์ก็ได้พยายามต่อสู้อย่างเต็มความสามารถ นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่รบมาเป็นเวลา 15 ปี ที่กองทหารหอกฟาลัง อันมีระเบียบวินัยในพระองค์บาดเจ็บจนบ้าเลือด บุกตะลุยไปทั่ว ทำร้ายไม่ว่าจะเป็นทหารจากฝ่ายใด การรบในวันนั้นต้องสิ้นสุดลงด้วยการหย่าศึก เพราะบาดเจ็บล้มตายกันทั้งสองข้าง แต่ถึงอย่างไรพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ก็ยังคงได้รับชัยชนะอยู่ดี เพราะพระเจ้าปวระถูกอาวุธบาดเจ็บสาหัส และถูกนายทหารกรีกจับเป็นเชลยสงคราม เมื่อพระเจ้าปวระถูกจับมาเผชิญหน้ากับพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ตรัสถามว่า พระองค์ต้องการจะให้เราปฏิบัติอย่างไร พระเจ้าปวระตรัสตอบอย่างองอาจว่าต้องการให้ปฏิบัติอย่างกษัตริย์ แทนที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์จะโกรธ ทรงตรัสถามต่อว่า พระองค์ประสงค์จะขออะไรอีก พระเจ้าปวระจึงตรัสตอบว่า คำว่ากษัตริย์นั้นครอบคลุมไปถึงสิ่งทั้งหมดที่เราต้องการแล้ว ด้วยความกล้าหาญรักษาขัตติยเกียรติของพระเจ้าปวระทำให้พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ซึ่งมีพระทัยโปรดคนกล้าหาญได้พระราชทานคืนบ้านเมือง แล้วแต่งพระเจ้าปวระให้เป็นพระราชาตามเดิม แต่ดำรงในฐานะประเทศราช เสร็จศึกในครั้งนั้น พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้สดับความมั่งคั่งสมบูรณ์ของแคว้นมคธ และได้ตระเตรียมยาตราทัพจะมาตี แต่ทหารของพระองค์ที่ร่วมศึกกันมาเป็นเวลา 15 ปี ไม่ได้กลับบ้านกลับเมือง พากันเบื่อหน่ายการรบ โดยให้ความเห็นว่า ถ้าตีมคธได้ก็คงไปตีแคว้นอื่นต่ออีก ไม่มีที่จะสิ้นสุด พระเจ้าอเล็กซานเดอร์จึงจำใจต้องเลิกทัพกลับ ช่วงเวลาที่กลับนั้น พระเจ้าอเล็กซานเดอร์แบ่งกองทัพออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งให้กลับทางบก ส่วนพระองค์นั้น เดินทางมาตามแม่น้ำสินธุอย่างผู้พิชิต พร้อมด้วยทหารฝ่ายที่เหลือ รวมเวลาที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์รบอยู่ในอินเดียคือ1 ปีกับอีก 8 เดือน พระองค์ได้เสด็จไปยังกรุงบาบิโลน ซึ่งเป็นนครเอกของโลกในเวลานั้น จนถึงฤดูใบไม้ร่วงปีที่ 324 ก่อนคริสตกาล เฮฟาเอสเตียน ซึ่งเป็นอัครมหาเสนาบดีและนายทหารพระสหายสนิทที่ใกล้ชิดกับพระองค์ที่สุดของพระองค์ตายที่เมืองเอ็กบาตานา พระเจ้าอเล็กซานเดอร์เศร้าโศกพระทัยเป็นอย่างมาก และไม่ยอมตั้งใครให้ทำหน้าที่แทนพระสหายของพระองค์ทรงจัดพิธีศพให้ที่กรุงบาบิโลน โดยใช้กองฟืนที่มีราคาแพง ต่อจากนั้นได้รับสั่งให้สร้างสุสานขนาดใหญ่ที่สวยงาม เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่เฮฟาเอสเตียนที่เมืองบาบิโลน สืบเนื่องจากการสูญเสียพระสหาย พระองค์ก็ได้เสวยแต่น้ำจัณฑ์ถึง 7 วัน 7 คืน ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ ณ กรุงบาบิโลน จึงเป็นเหตุให้พระองค์ประชวรอยู่ 10 วัน แล้วจึงเสด็จสวรรคตในวันที่ 10 มิถุนายน ปีที่ 323 ก่อนคริสตกาล โดยมีพระชนมายุเพียง 33 พรรษา เมื่อสิ้นพระเจ้าอเล็กซานเดอร์แล้ว ไม่มีผู้ใดได้รับการยอมรับให้ขึ้นมาสืบราชสมบัติต่อ ทำให้บรรดาแม่ทัพของมาซิโดเนียได้ทำสงครามแย่งชิงอำนาจกันเองอย่างยืดเยื้อเป็นเวลายาวนานถึง 40 ปี อีกทั้งบรรดาพระราชวงศ์ของพระองค์ก็ถูกสำเร็จโทษเสียจนเกือบหมด ทำให้จักรวรรดิต้องแบ่งแยกแตกออกเป็นอาณาจักรและนครรัฐที่ปกครองตัวเองอย่างมากมาย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ